เห็นไหม
สิคักกว่าเก่าอยู่เนาะ
เชือกบ่ปู่
เชือก เชือก
โอ้
มีหลักฐานการชม
อุ้ย บ่เบิ่งดอกค่ะ ย้าน ผู้หญิงผู้ชาย โอ้ย
ครับ
มาสร้างว่าแท้
โอ้
มันตายก่อนเลขออก 23 23 ปี
เอา ไม่ต้องให้เห็นหรอกครับปู่
ย้าน เก็บไว้
ครับ
23 ปีมันตายนะ
โอ้
อายุว่าจ้า
มีเสียกกันเนี่ย ตัวนี้เสียก
เชือกเหรอครับผม
เสียก ไม่เสียก
ปู่ไปทำพิธีอยู่ที่ไหนครับผม
ทำที่วัดนี่แหละ ที่นี่แหละ
เอาที่ว่าไปบุรีรัมย์นะครับ
ที่นู่นทำอยู่ แต่ว่ามันกลางวัน โอ้ แจ้งมันบ่ค่อยเห็น มันแดดมันส่องบ่เห็นเลยนะ
บ่คืออยู่นี่
คนหลายเฮ็ดให้เขาคนดีใจ แต่ว่าตีเป็นเลขที่เขาละ เป็นเลข 96 960 เนี่ย คือเก้า คือแต่ว่า 60 นี่ 20 เนี่ย อาจจะเป็นได้ บางคนดูเบิ่งกันนะ
ครับ โอ้ ก็คือว่า
เหมือนตัวนี้นะ เดี๋ยวดู
เอาไปไหนละปู่
เดี๋ยวกลับมาดู คนจะดูเป็นเลข 62 ใช่ไหม แต่บางคนก็ดูกลับหัวมา คนก็จะดูเป็นเลข 61 หรือเลข 91
ไหนครับปู่
เนี่ย ตัวเนี้ย เลข 91
นิ่งๆ หน่อยครับ
91 หรือ 61 เนี่ย 61 แต่คนว่าเป็นเลข 2 เป็นเลข 2 เลข 6 นะ คุณคิดว่างั้น นี่ตัวเดียวนะ
ปู่เพิ่งทำพิธีเมื่อคืนเหรอครับผม
ตัวเดียว นี่ 61 นี่เลข 1 เลข 1 61
โอ้ เราเฮ็ดอยู่อันศาลย่าน่ะ มี
แต่ว่าทำเมื่อคืนเป็นแบบนี้แหละ อันเดียวเขากับไอ้คนตาย
คนเสียชีวิต
อายุเพิ่นเท่าใดก็จ้า
อายุ 23 ปี ผู้หนึ่ง 3 ผู้หนึ่ง 41 นะ เขาเรียกว่าสิเฮ็ดว่าสิโทรบอกนั่นล่ะ ที่แรกว่าสิไปเฮ็ด ผู้นี้มึงเฮ็ดงาน
ครับ
เขาสิไปเฮ็ดอยู่หม่องกองเฟียงพุ่นเลยเด้ หม่องเขาว่าเพิ่น หม่องที่ว่าหลอก หม่องที่ว่าหลอกเลยเด้ หม่องที่ว่าหลอก
เอา เขาหลอกคนเหรอครับปู่
ถามประวัติมันว่าหม่องเขามาตะบอแดงมา มันมาหลอก มันมาเฮ็ดให้คนเห็นคุมทุ่มอยู่กองเฟียง เอาเลยถามว่ามันเป็นไงเลยเสียบโดนไป โอ้ย ตายสิทิศหนึ่งนี่หลวงพ่อท่านว่า อาจารย์ว่า แต่ว่ามันเป็นยังไงล่ะ มีคนเห็นหยังบ่ล่ะ จิตวิญญาณ ว้าย เขาไปอยู่กองเฟียง เขาเห็นซุมื้อแล้วนั่นน่ะ มันไม่แต่คุมไปเที่ยวว่าเฮ็ดแต่ย่านดอก ไม่เป็นคุมเงา ท่านว่าให้คนเห็นมันดำ
ครับ
แต่ว่านั้นนั้นดีแต่ดอก มันสิออกไว้แต่ดอก
โอ้
สิ <laughs> ฟังสั้นละนะ
ไปเอาฮอดบุรีรัมย์ได้ตัว
อันนี้เฮ็ดนี่ อันนี้เฮ็ดบ่เดินแล่นได้เด้ มาฮอดมาขึ้นตึบแล่นปุ๊บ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 เลย
เป็นตัวไหนครับปู่
เป็นตัวนี้แหละ บอก
ตัวไหนครับผม
ตัวไหนล่ะปู่ เบิ่งบ่ออกเลย
ก็จ้ะ คนตีเป็น 6 บางทีคนตีเป็น 61 บางคนตีเป็น 60
61 6
นี่มันหมุนมาสองตัว แล้วตีเป็น 6 69 เรียกว่าเลขที่
โอ
เก้า
้
เป็น690แต่ยังไม่สรุปนะยังไม่สรุปนะ เพราะว่าเราจะทำอยู่นะทำอยู่นะยังไม่ขึ้นเขียนเด้แต่ยังไม่ทำ
690 ใช่ไหมครับ ยังไม่สรุป
จ้าจ้า
จริง
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนเนาะ
9999เนาะ
แม่น
690ใช่ไหมครับสามตัว
คือจะเรียกช่องมาทำอยู่
โอ
ทำที่
้
มันเลยแต่อันเป็นเชือกจริงเชือกเป็นเชือกเลยนะมันเป็นถมขามาเด้
ครับ
อืม
690นะครับผม
เชือก
เปียกจริงๆเลยเนาะ
มันตายชุมแพต้องเชือก สองงวดสามงวดสองงวดก็ไม่ให้เลย
โอ้เขาเป็นเจ้าภาพเท
งวดแรกก็ 10,000ก็ให้มา
ดินเหรอครับ
ทำพระ
ครับ
งวดสองมาทำดินมาให้นี่ทำนี่ให้
โอ้
โอเค
ครับ
นี่ตัวเดิม แต่ปู่คิดว่า60 90
6090เหรอครับปู่
สองตัวย่าง
สองตัวล่าง
ตัวสุดท้ายนี่ตัวสุดท้ายนี่ตัวเมื่อคืนนี้ตัวสุดท้ายตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม สองเหรอครับเนี่ย
คนดูมันไม่เรียกสองมันเรียกหก แต่ว่าคนว่าเป็น62แต่ว่าปู่ว่ามันเป็น96เรียก96
อืมคือจ้ะ96 97
96 ตรงนี้ศูนย์เนี่ย
ครับ
960
เบิ่ง91ก็คือ
ปู่ไม่รับสายก่อนเหรอครับผม
นี่นะหมอสามหัว
ปิดเสียงไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
รับสายก่อนก็ได้ครับปู่ครับ
อยู่ทางในวะจ้ะ
อันนี้เชือกมาเป็นไหเลยเหรอครับปู่
แม่
โอ้
อันนี้เชือกนี่สิเฮ็ดไหมบ่คะนี่
เชือก
เชือกของจริงเลยครับผม เชือกของแท้
โอ้
พอใจที่คือมันอย่างนี้
เนาะ
นี่นะครับผมเชือกของแท้
ครับ
อายุ41 ปี
โอ้มีหลายเชือกเหรอครับปู่
อันนี้มีสองไห
มีสองไห
มีสองไหโอ้
โอ้
ย
มาเป็นไหเลย FC
มีแต่ผู้ทรงเสือกมาให้เพิ่น เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะทำพิธี
อันนี้ก็ไหอีกเหรอครับ
นี่อีก
โอ้ โห
มาหลายไหจ้ะ
นี่แต่ก็มาก
เชือกของแท้ครับ
ทำไมหลายไหแท้ปู
อันนั้นอะไรครับ
ไห
นี่ก็ผ้าขาวม้า
อันนั้นเป็นผ้าขาวม้า
นี่เป็นผาเข้ามาโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ขออนุญาตบาดคำ ไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดีเด้อขนขิ้งลูกพี่น้อง
เขาตายพระ
เขาเสียชีวิตนะครับผม
เกิดคือ
น้ำเหลืองยังติดอยู่นะ
23 ปี
อืม
นี่เขาว่าเขานี้เขาจะตายเขามีโชคเขาถูกโรคบ่อยตรงนี้พระขาวม้า มาสึงเนี่ย
เขาถูกกับผ้าขาวม้าบ่อยเหรอครับปู่
มาขาวม้าบ่อย
ในยกมาดูหน่อยครับปู่
นี่นะครับผม
แล้วก็อุทิศ
โอ
ของแท้
บุญส่วนกุศ
กิ
้
อ๋อ
ลให้เด้
นมันแรงกินมันแรง
อพี่น้อง
กลิ่น
โอ้
กินออก
มันแรงโอ้
ผมว่าเก็บแล้วครับ
มากินแรง
กลิ่นมันแรงนะครับผม
กลิ่นแรงมากเลย
ว่าวิญญาณอยู่นี่อยู่วิญญาณเขาอยู่นี่
วิญญาณอยู่
มาใหม่ๆวิ่งบนหลังคาเลยมาใหม่ๆก็ขึ้น
โอ
หน้าถึง
มันแต้กสามอีกเด้อ
มาแล้วหมา หอยหมาเห่าเลย
โอ
หมาเห่าย่างขึ้นหลังคาเลยเคลื่อมเลย
้
โอ้
ผียางขึ้นหลังคา
ให้ครับว่า
อืม คือปู่ต่องวดนี่ปู่ได้ตัวไหนครับผม
ปูว่าฝัน
ที่ทำเมื่อคืนนี้ได้ตัวไหนครับปู่
มาหก
ข่าวๆได้นี่ปู่เสียวไม่ยุนบ่จ้า
โอ้ยปู่กระกลม
ปู่อย่าก้ม
คนบางคนว่า 62แต่ไม่ใช่นะผมว่ามันเป็นเลขงอเจ็ดเนี่ยตรงเนี้ย มันทำมาเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยมาเนี่ย
อืม
แล้วบอกสุดท้ายก่อนจะไปนอนก็เป็นตัวเนี้ย
ครับ
เฮ็ดอยู่เบิดคืน
มันหมุนมาเป็นนี้แบบนี้หมดเนี่ยแบบเนี้ย
ปู่อย่าก้ม
คือหลายแต่ละปู
อย่าก้มปู่อย่าก้ม
อันนี้คืออะไรครับปู่ทำไว้เยอะขนาดนี้เลยแล้ว
ตัวเดียวกันเรียก69
ฮะ
69หมุน
เดี๋ยว
ปาด
นี่คือจังเลขศูนย์เนาะ
เออมันเป็น690 เนี่ย
เอา นี่มันก็เป็นศูนย์
690
แต่ว่าตัวนี้ตีเลขเก้างามๆเลย
มันไม่ใช่ศูนย์นะเนี่ยมันเป็นเลข96แต่มันหมุนพัดกันเฉยๆเนี่ย
ครับ
เลข96อ้อมกันซื่อๆนะ
โอ
มีศูนย์
้
เป็น 96
ครับ เป็น690ใช่ไหมครับปู่
อยู่เป็น96
96
สองตัวล่าง96 96ไว้ก่อน
96ไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
96
ต่องวดไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่า
ปาด
สามตัวจะทำเดี๋ยวนัดทำที่ จะทำที่บุมบาเนอะ
ครับผม จะทำตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ทำตรงบ้านเขาเลย
โอ
ฟังเดี๋ยวโท้รหาตาลก่อน
ครับ
ดูตีเอาเด้อข่าว
ก็คือ
แต่ปู่จะเฮ็ดอีกอยู่ไปเฮ็ดตรงที่
ไอ้เก้า
ไป เฮ็ดบ้านเขา
96กับ 60
อ๋อค่ะ
สองตัว
ครับ
สองตัวฮะล่าง16 61นะ61 60 69
61 60 69
โอเค
อันนี้คือต่องวดไว้ก่อนใช่ไหมครับปู่
สองตัวนะ
เดี๋ยวจะนัดทำ3ตัวที่สถานที่ที่เขาผูกเลยใช่ไหมครับ
สามตัวเราจะไปวันนี้อ่ะแต่ว่าเราจะทำนี้ก่อน
ฮะจะไปวันนี้
ไม่รีบป่ะ
ไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบไม่
รีบป่ะ รีบป่ะ
ไม่ค่ะ
รีบครับ
ไปมื้อนี้เลย
ไปวันนี้เลยบ้าน
ฮะ
จะไปทำวันนี้
แก
จะไปวันนี้เลย
เลย
ใช่ไป
มื้อนี้เลยบ่ค่ะปู่
มันนี่เดี๋ยวไปเรามันตั้งกัน
โอ้โห
เพราะมันเป็นเพราะมันไหนเพราะมันไหนกันอ่ะเพราะมันไหน
พอดี เดี๋ยวสิเฮ็ดหน้าปกไลฟ์สดสนะเนาะ
ครับ
เพราะมันไหนเพราะมันไหน
เออ
แล้วแต่ปู่เลยละครับผม
เอามือนี้ละพวกมันมาล่ะ
อืม
มาแล้วเอามื้อนี้โลด
ค่ะ
กุมวาปี
กุมภา
ครับ
เออ
วาปี
ทุ่งนาเขา
จ้า
โอ้ทุ่งนาอีก
ตรงหน้าค่ะพี่น้อง
เพราะว่าบอกแกแล้ว
ครับ
ค่ะ
เอา FC พิมพ์รอไว้นะครับผมเดี๋ยว
แต่ว่า
ประมาณเที่ยงเที่ยงพุ่นละเนาะ
จะไปทำพิธีกันสดๆเลยเนาะ
บ๊ายบายบอก
เรื่องบาเดี๋ยวให้ปู่เคลียร์อยู่กันเคลียร์กับเพื่อนกันเนาะ
เที่ยงให้เพิ่นยกแล้วก่อน
ครับผมครับผม
จ้า
โอเคนะ
เอาพิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำพิธี
เดี๋ยวจะโทรบอกยังไม่เลิกครับผม
จ้าเก็บไว้เลยปู่
กัน นะครับ
ไปแล้วมั้
ว้า
แม่
บ่ไปเลย
ให้นี่
พิมพ์
ให้
ให้
รอไว้ค่ะ
วาย ให้ไม่ไหวนะครับปู่ แนวทางนะครับที่ปู่ทำเมื่อคืนนะครับ FC ครับ นะฮะเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับปู่ก็จะพาไปทำพิธีตรงสถานที่ ที่ท่านได้เสียนะครับเนาะเสียชีวิตนะครับผมเอายังไง FC พิมพ์รอไว้นะครับผมเป็นเลขเชือกนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ